แล้ววันที่ 13 เดือน 9 นะยังไม่ถึงเวลาขายเหรียญนะเพราะว่า ถ้าเทียบจากราคาการ์ดมาดุกนะเหรียญเงินมันต้องดีดไปถึงประมาณ 2,300 นะอันนี้นะจากสถิติเดิมที่ผมอ้างอิงจากข้อมูลเดิมที่ผมเคยสรุปมาในคลิปใน1รอบเนี่ยเพื่อนๆจะได้เหรียญเงินประมาณ15เหรียญแต่ผมบอกเลยว่าอาจจะต่ำกว่านี้นะแต่เอาเลข15แล้วกันเพราะผมคิดมาเป็น15เหรียญนะ อ่ะแบบลงทุกหีบเราใช้กี่เหรียญในการแลก เบนนิมารุ240เหรียญใช่ไหม240เหรียญหาร15ถูกไหมครับมันจะได้ตกประมาณกี่รอบเนี่ยผมคิดไปละลืม16รอบแนวโน้มเหรียญเงินในอนาคตนะเปิด Notepad แล้ว stream ผมทีนี้ผมเคยสรุปไปแล้วว่าใน1วันเนี่ยมันจะหมุนได้ประมาณกี่รอบ3รอบนิดๆทีนี้เราจะเอา16รอบเนี่ยมันจะใช้กี่วันประมาณ5วันทีนี้กิจกรรมนี้มันมีเวลาทั้งหมดกี่เดือน1เดือนคือ30วันทีนี้มันก็คือเอา30หาร5ถูกปะก็คือ6ฉะนั้นเราจะได้เบนนิมารุ6ใบฉะนั้นเนี่ยมันจะเกินมา ส่วนหัวเนี่ยใส่การ์ด ได้3ช่องถูกปะคือ3ใบมันจะเหลืออีก3ใบมันจะเหลือเหรียญเนี่ยอีก720เหรียญต่อ1คนสำหรับสายฟรีนะเล่นแบบทำกิจกรรมทุกวัน1เดือนเลยเนี่ย มันจะเหลือเหรียญเงินเนี่ย720เหรียญต่อ1คนสำหรับการแลกแค่เบนนิมารุอย่างเดียวเลยนะไม่ได้เอาเหรียญเงินไปใช้อย่างอื่นนะชิสุเนี่ย50 50คนอาจจะแลกแค่เบนนิมารุแล้วก็จบเหรียญเงินสำหรับสายฟรีแลกแต่เบนนิมารุ3ใบเนี่ยผมบอกเลยว่าอนาคตตลาดเหรียญเงินนะ เหลือแน่นอน การันตีได้เลยเหลือแน่นอนเหรียญเงินเนี่ยตอนนี้มันขาดตลาดใช่ปะล่ะเพราะคนมันแห่ซื้อกันมันเพิ่งเปิดกิจกรรมมาได้กี่วันเอง มันอัปเดตวันไหนเนี่ยเบนนี่มารู้อ่ะมันอัปเดตมาวันศุกร์ปะ มันเพิ่งเปิดได้แค่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์4วัน3วันกว่าๆ4วันไม่ถึงด้วยประมาณ4วันเองกิจกรรมนี้เพิ่งเปิดได้4วันเพื่อนๆมันเป็นปกติอยู่แล้วที่พอคนมันสรุปรู้แล้วว่าเบนนี่มารู้มันดีเรนนู่นนั่นไงอวยกันชิบหายวายป่วงอ่ะการเหรียญเงินมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะคนมันคิดว่าเอ้ยตอนนี้มันคือ demand ถ้าเราดูพฤติกรรมตลาดเนี่ยคือคนมันรู้อยู่แล้วอวยกันชิบหายวายป่วงไอ้เบนนี่มารุเนี่ยแล้วมันใช้เหรียญเงินในการแลกเบนนี่มารุแล้วมันมี3ส่วนตอนนี้มันก็ต้องขาดอยู่แล้ว ตอนนี้เหรียญเงินก็ต้องขายแล้วธรรมดา240เหรียญเนี่ย มันต้องขายแล้วเพราะว่ามันใช้ทั้งหมด3ชิ้นสายฟรีอาจจะเหรียญมาขายทำเป็นเงินผมว่า น่าจะล้นฉะนั้นเนี่ย ผมว่า ล้นแน่นอนอนาคตเหรียญเงินล้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเพื่อนๆไม่ต้องรีบตอนนี้คนมันพูดกันเยอะว่าเอ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คนมันก็เลยแห่ซื้อแห่จองกันเพราะอยากจะได้อยากจะมีนะตอนนี้แต่อย่าลืมว่าระยะเวลาอีเวนต์เนี้ย มันมีไปถึง30วัน1เดือนมันเหลือเหลือเลยถ้าแลกแค่เบนนิมารุนะเหรียญเงินน่ะถ้าไม่เอาไปแลกแฟชั่นไม่เอาไป สะสมสมุดการ์ดอ่ะนี่ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอาไปแบบจะต้องมาขนาดนี้สายฟรีทำเป้าผมบอกเลยไม่ได้ทำหรอกสะสมการ์ดไอเนี้ยสายเติมทั้งนั้นฉะนั้นล้นเหรียญเงินล้นแล้วถามว่าใครจะซื้อเหรียญเงิน สุลต่านแน่นอนนะครับเอามาทำตัวให้ครบเลยประมาณเนี้ย นะครับฉะนั้นนะในอนาคต ราคาลงแน่นอน ฟันธง ไม่ต้องรีบ เชื่อผมได้เลยอีก1 เดือนข้างหน้ากลับมาดู live stream วันนี้นะ แล้วเพื่อนๆจะแบบ เดี๋ยวอาจจะมาฆ่าผมมากระทืบผมก็ได้นะ มากระทืบผมบอกผิดนะเดามั่ว <laughs> ประมาณนี้ผมว่า น่าจะเหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ ลงเนี่ยผมบอกไม่ได้ว่าจะลงไปที่เท่าไหร่นะแต่คือล้นแน่ๆตลาดในเหรียญเงินนะต้องมีคนทยอยขายแน่นอนนะครับ ฟันธงสายฟรีส่วนใหญ่ได้เบนิมารุครบ3ใบปุ๊บก็น่าจะขายเหรียญเงินแล้วนี่ผมยังไม่พูดในกรณีที่บางคนนะ มันก็ต้องมีคนท้อเชื่อป่ะเพื่อนๆ แบบ เฮ้ย ท้อว่ะ ได้มา1ใบละคงไม่เอาละ2ใบปล่อยละมาอีก2ใบอาจจะใส่เป็นมาดุกก็ได้มันก็มีคนคิดอย่างนี้เชื่อผมดิ มันไม่มีคนเอาเบนิมารุ3ใบหรอกก็มีเหมือนกันเชื่อผมว่ามันมีคนเวลาน้อยอยู่อ่ะมันมีคนที่ต้องทำงาน มันยังมีคนเกมนี้คนวัยทำงานน่าจะเยอะแล้วมันต้องมีคนที่แบบไม่ว่างใช่ป่ะลงกิจกรรมไม่ได้หมดอะไรเงี้ยอาจจะแบบแลก1ใบเบนนี่บรรลุ1ใบแล้วขายแล้วก็ได้ก็มีโอกาสถูกป่ะ มันก็อาจจะไม่ต้องใช้ถึงขนาด720เหรียญอาจจะใช้แค่240เหรียญแล้วไปก็แบบขายแล้วอะเชื่อผมดิมันไม่มีใครแลก3ใบ 100% ทุกคนหรอกมันอาจจะแลกกันแบบใบเดียวและอีก2ใบใส่เป็นมาดุกก็ได้มีเบนนี่บรรลุไว้สักใบก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเชื่อผมมี3ปัจจัยด้วยกันนะที่เหรียญทองมันล้นตลาด1เลยสิ่งที่ใช้เหรียญทองในการแลกมันไม่ดึงดูด มันมีแค่สลามเพชรเขต อย่างเดียวที่น่าแลกที่สุดสำหรับสายฟรี tier 1ใช้150เหรียญป่ะเพื่อนๆผมจำไม่ได้150หรือ120 150 20อ่ะประมาณนี้ส่วนไอ้เบนนี่มารุเนี่ยใช้3ใบ240คูณ3 720เหรียญส่วนสลามใช้150 120ใช่ไหมขอบคุณครับสำหรับข้อมูลคุณสัทยา120เหรียญ ลบกับ120โอ้โหส่วนต่างความต้องการระหว่างเหรียญนะครับ เงินกับเหรียญทองต่างกันเท่าไหร่600เหรียญ720หาร120ถูกไหม6เท่า6ต่อ1อัตราส่วนระหว่างเหรียญเงินต่อเหรียญทองคือ6ต่อ1ฉะนั้นชัดๆเลยว่าเหรียญทองจะเป็นความต้องการน้อยกว่าเหรียญเงิน6เท่านะครับแต่จริงๆมันมีปีกอีกคนเพื่อนอาจจะไปแลกปีกอีก250เหรียญถูกไหม ต่อให้บวกปีกเข้าไป120บวก250 370 720หาร370มันก็ยัง2เท่าอ่ะ ยังไงต่อให้แลกทั้งปีกแลกทั้งสลาม4วันเหรียญทองตอนนี้ล้นตลาดแล้วเซิร์ฟผมนะฮะเหลือ 1,280 ผมบอกเลยว่ามันน่าจะไปสุดประมาณหลักร้อยอ่ะผมว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้รีบว่าจะต้องมีปีกรอก่อน ผมว่าน่าจะจบไปอยู่ประมาณ ผมไม่รู้ว่ากลไกการตลาดของเกมนี้มันคิดยังไงระบบ ค่า minimum maximum แบบว่า range ราคา มันเอาอะไรมาคิดอะนะ ผมเลยตอบไม่ได้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน แต่คือแน่ๆ คือหลักร้อยต้องมี ประมาณ 900 800 ต้องมีให้เห็นครับ เหรียญทองในอนาคตอีกไม่นานด้วย ผมว่าอาทิตย์หน้าก็จะมีให้เห็นละหลักร้อยไม่ต้องรีบ ถ้าไม่อยากแบบจะรอก่อนเท่ก่อนใช้ก่อนมีก่อนเหมือนอารมณ์แบบ ของฟุ่มเฟือยเลยอะซื้อก่อนเจ็บก่อน แต่ซื้อก่อนได้ใช้ก่อนรอก่อน แต่ถามว่าทุกคนจะมีไหมในอนาคตมีกันครบแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องรีบ นะเหรียญทองไม่ต้องรีบเลยลงไปถึงนู่นอะหลักร้อย แน่ๆการันตีฟันธงเอา อยากได้ Storm Dragon Card ต้องการ300เหรียญมีงบ2ล้านเพชรปีก คาดว่าจบกิจกรรมจะได้ไหมครับ หรือต้องเติมเพิ่มขออนุญาตรบกวนคำนวณทีครับ ผมคำนวณไม่ค่อยเป็นขอบคุณมากๆครับ โอ้โหคำนวณยังไงอะ3,600 เหรียญเหรอ อ่ะ อ้างอิงจากตรงนี้นะคุณ KZG นะ วันวันหนึ่งเราได้กี่เหรียญนะ รอบหนึ่งเราได้ 15 เหรียญนะครับ บอกเป็น step step นะ 2 ล้านเพชรปีกแดงของคุณ KZG หารด้วย 1,600 ราคาเหรียญเงินตอนนี้ 1,600 ต่อ 1 เหรียญ คุณจะได้ 1,250 เหรียญเงินถูกไหมครับคุณ KZG แล้วคุณก็เอาไปลบ 3,600 อันนี้คือส่วนต่างที่ต้องหาเหรียญเงินเพิ่ม คือ 2,350 เหรียญนี่คือที่คุณต้องไปหาเพิ่ม 1 รอบ ได้ 15 เหรียญเงินนะ เอา 15 เหรียญนะ ผมขี้เกียจเอา 10 เหรียญแล้ว เอา 15 เหรียญแล้วกัน แล้วคุณเอาไปบวกลบ เองแล้วกันนะครับ หารด้วย 15 อันนี้คือต้องใช้ทั้งหมด 156 รอบ เพื่อที่จะได้เหรียญเงิน 2,350 เหรียญ ทีนี้ ใน 1 วันเราจะได้กี่รอบ ผมคำนวณไปแล้ว 1 วันเราได้ 3 รอบ หาร 3 เข้าไป จะใช้เวลาทั้งหมด 52 วัน เดือนกว่าๆ2 เดือนตีไป 2 เดือน ฉะนั้น 2 ล้านเพชรปีกแดงยังไม่พอ กับการได้การ์ด Storm Dragon Knight ครับ ตอบให้ ยังไม่พอ ประมาณนี้ประมาณนี้คำนวณเป็นสถิติให้เพื่อนๆเลย ไม่ต้องห่วงช่องนี้ช่องเดียว
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยทีทิกขอบคุณครับผม